คนวันพฤหัสบดีค่ะ ในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้จะเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะ หยิบไพ่สามใบค่ะ ใบแรกค่ะ เก้าเหรียญค่ะ ใบที่สองค่ะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ ใบที่สามค่ะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ คนวันพฤหัสบดีนะคะไพ่ออกมาดีมากๆเลยนะคะ ในช่วงเวลานี้ของคุณนะคะ การเงินของคุณดีมากนะคะ ดีจนถึงเรียกได้ว่ามีเงินเข้ามาใช้จ่ายไม่ขาดมือเลยนะคะ เงินที่ได้มานะคะ จะได้มาจากความสำเร็จในเรื่องของการทำงานของคุณซะส่วนใหญ่นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรนะคะ หรือว่าลงทุนนะคะ ที่เกี่ยวกับ การ ต่อยอดธุรกิจนะคะ ก็จะได้ผลกำไรที่ดีค่ะ การงานของคุณนะคะ ในช่วงนี้ก็จะเห็นผลประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ ทำให้คุณเนี่ย ได้ สามารถที่จะปิดหนี้หรือว่าสามารถที่จะนำเงินเนี่ยไปต่อยอดต่อทุนได้ อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ในช่วงเวลานี้ คุณอาจจะมีโอกาสนะคะ ได้เดินทางในเนื่องจากการทำงานได้นะคะ อาจจะเดินทางไป ต่างประเทศนะคะ หรือว่าเดินทางใกล้ๆในประเทศก็ได้นะคะ ซึ่งมีผลทำให้การงานของคุณนะคะ ดีขึ้นนะคะ หรือว่าได้พบลู่ทางดีๆกลับมาให้กับตัวคุณค่ะ ก็ขอให้คนวันพฤหัสบดีทุกคนโชคดีกันค่ะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยนะคะ